กินแล้วครับ กินแล้ว วัดโอ้โห ตัวเล็กหน่อยครับผมตัวนี้กินแล้วครับกินแล้วติดมาแล้วครับผม กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องแสนซัชแนลหาอยู่หากินครับผม <laughs> วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาตกชิงหลิวอีกเหมือนเดิมครับผม ดูบรรยากาศโคตรฟิลอะ วันนี้ก็จะมาตกชิงหลิวณหมายตรงนี้ ข้างหน้าเลยผมจะนั่งเรือตกนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้สักกี่ตัววันนี้เบ็ดก็ใช้เบ็ดคันเดียวนะครับนี่ใช้คันเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาแน่นอนเชื่อเด มา เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะแหวกตรงนี้ออกก่อน แล้วผมก็จะหย่อนตรงนี้เลย กินแล้วครับ โอ้ ติดหญ้าวะ นะครับหย่อนใหม่ ชึบ กินแล้วครับ โอ้โห มาหาปลาไปทอดกรอบครับผม ต้องหย่อนให้ตรงรูด้วยนะ หย่อนไม่ตรงรูมันก็ติดหญ้า กินแล้วครับกินแล้ว เอ้ยติดแล้วครับโอ้โห ไซส์พอได้อยู่ครับตัวนี้ ไซส์พอใหญ่อยู่ นี่ครับสุดยอดละ ทำไมครับผม กินแล้วครับ กินแล้ว วัดโอ้โห ตัวเล็กหน่อยครับผมตัวนี้ ติดหญ้าด้วยเมื่อกี้ กินแล้วครับ ไหนอะ เอาไหม ติดมาแล้วครับผม นี่ครับ ใส่แค่นี้นะครับผม ใส่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใส่เบ็ดในทุ่งนาไหม ช่วงนี้ น้ำเข้านาเต็มเลย แถวหมู่บ้านผมเขาทำนาไง มีใครอยากดูไหม กินแล้วครับ อุ้ยไม่ติด ถ้ามีใครอยากดูผมใส่เบ็ดในทุ่งนาก็ เม้นมาบอกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าอยากดูจริงนะ ถ้าอยากดูเยอะนะผมก็จะ ไปทำเบ็ด ปักครับ แล้วก็ไปใส่ โอ้โห กินดีมากช่วงนี้ น่าจะเป็นปลาไซส์เล็กเลยแหละ กินแล้ว ติดมาแล้วครับผม นี่ครับ ไซส์ก็พอได้นะครับผม ตัวไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก โดมาขึ้นข้างเรืออีกครับผม โอ้จะมาไล่ปลาอีกแล้ว กินแล้วครับ โอ้โหไม่ติด กินแล้วครับ กินแล้ว โอ้โห ฝูงปลาโดมันขึ้นอยู่ข้างหลังเรือตรงนี้เองอะเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ่ายเห็นหรือเปล่า มันขึ้นอยู่ข้างๆเนี่ย ถ้าแม่มันกินเบ็ดผมทำไงวะเนี่ย ขาดอีก กินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้ว ติดอีกแล้วครับผม นี่แหละครับไซส์ทอดกรอบ มาใหม่ครับ กินแล้วครับ กินแล้ว ติดมาแล้วครับผม นี่ วันนี้แหละจะติดดีหน่อย กินแล้วครับ กินแล้ว ติดมาแล้วครับผม ติดมาแล้ว เป็นไง โอ้ย เมื่อย นี่นะครับ ไซส์ก็เริ่มใหญ่มาหน่อย โอ้ย เดี๋ยวปล่อยไว้ในเรือกัน ไส้เดือนตัวหน่อยนึง ตกได้ปลาเป็น10 <laughs> นะครับ กินละ เอา เนี่ย เมื่อกี้กินอยู่นี่ กินแล้ว กินแล้ว โอ้ย ไม่ติดครับผม เดี๋ยววันนี้จะทำกับข้าวให้ดูด้วยว่าผมเอาปลานิลไปทำอะไรนะส่วนมาก เอา กินแล้วครับ โอ้ย ไม่ติด กินแล้วครับ กินแล้ว โอ้ย ตัวเล็กเกิน ตัวนี้ โอ้โห ตัวหน่อยเดียว นี่ครับ นิ้วโป้งผมใหญ่กว่าอีก ปล่อยนะครับตัวนี้ กินแล้วครับ ติดมาแล้วครับผม นี่นี่นี่ ตัวนี้พอได้อยู่นะ พอทอดได้อยู่ แรงเหมือนจะเล็ก ตกไปแล้ว เดี๋ยวค่อยปล่อยครับผม อยู่ในเรือไปก่อน ในเรือก็มีน้ำอยู่นะครับ มันก็ยังว่ายเล่นอยู่ กินละ กินละ กินแล้วครับผม โอ้ยไม่ติดว่ะ ทำไมที กินแล้ว วัด โอ้โหติดแล้วครับผม นี่ รุ่นนี้ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยดีกว่า เดี๋ยวปล่อยนะครับผม เอาใหม่ครับผม หย่อน กินละ จมปุ๊บวัดเลย ติดครับผม แต่ว่าจะตัวน้อยนึง เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ปล่อยนะครับ เอาใหม่ กินแล้ว วัดฟึบ อุ้ยติดขึ้นมาแล้วครับผม นี่ ไซส์ก็พอได้อยู่ตัวนี้ มาทำไม กินแล้ว กินแล้ว โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนไส้เหยื่ออีกกัน <laughs> เปลี่ยนไส้เหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ ใหม่กัน ปลานิลมันชอบแบบดิ้นดิ้น ใส่ดิ้นดิ้นไปเลย นี่ทั้งตัว มา นิ่นนิ่นนิ่น กินไหม โอ้ย ผมก็เริ่มจะเมื่อยแล้ว เดี๋ยวลองหย่อนดูตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้ไม่กินก็เดี๋ยวผมหย่อนที่เดิมแต่ว่าจะหันหัวเรือใหม่ เอาตรงนี้ก็กินครับผม เฮ้ย มาหย่อนไหม ชิบ กินแล้วครับกินแล้ว โอ้ยไม่ติด ตกปลาท่ามบรรยากาศฝนโปรยครับผม กินแล้ว ติดไหมติดแล้วครับผมติดหญ้า อุ้ย ติดหญ้าครับผม ติดแน่นด้วย หมายแตกเลย เดี๋ยวดูปลากัน ถ้าปลาพอกินผมก็พอละ ก็จะกลับ โอเคครับผม ปลาก็ได้พอสมควรละ เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่า นะ ปลาก็ได้พอสมควรละ ก็ พอดีกว่า เอาไปเยอะก็เดี๋ยวกินให้หมด ไปพอละ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องการกำลังใจมากเลย มาตกปลาทีไรฝนตกทุกที ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็พอเพียงแค่นี้แหละครับปลาก็พอได้กินละ เห็นไหมครับ พอได้กินละ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินเย็นนี้ไป สุดยอดละ